ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญตอนนี้ค่ะก็คือการรวมสรรหาจุฬาราชมนตรีนะคะซึ่งคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาค่ะเขาก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะเห็นชอบค่ะให้ส่งดร.วิสุทธิ์ บิลลาเตะสมัครรับการคัดสรรเป็นจุฬาราชมนตรีคนที่19ของประเทศไทยค่ะ หลังจากนายอาศิษย์ พิทักษ์กุมพลจุฬาราชมนตรีคนที่18แห่งราชอาณาจักรไทยถึงแก่อนิจกรรมนะคะก็เลยทำให้มีการเตรียมสรรหาจุฬาราชมนตรีคนใหม่โดยนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงนามในประกาศกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการประชุมสรรหาแล้วก็ให้ความเห็นชอบผู้ที่จะดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีแล้วก็กำหนดให้วันที่22พฤศจิกายนนี้ค่ะเป็นวันเลือกจุฬาราชมนตรีคนใหม่ซึ่งคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็ใกล้เคียงนะคะก็ต่างเดินทางร่วมให้กำลังใจพร้อมชูป้ายสนับสนุนดร.วิสุทธิ์ บิลลาเตะหลังได้รับมติเอกฉันท์ค่ะว่าจากเทประชุมคณะกรรมการอิสลามและวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะเพื่อสมัครรับการคัดสรรเป็นจุฬาราชมนตรีคนที่19รวมทั้งถือโอกาสนี้ค่ะแถลงเจตนารมณ์ความมุ่งมั่นตั้งใจหากได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งค่ะ
ดร.วิสุทธิ์เปิดเผยว่าตำแหน่งจุฬาราชมนตรีเนี่ยควรเป็นตำแหน่งที่ทำงานเพื่อศาสนาอย่างแท้จริงไม่ควรตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ของบุคคลใดหรือกลุ่มคนใดอีกทางผู้ถูกเสนอชื่อเพื่อคัดสรรเป็นจุฬาราชมนตรีทุกคนเป็นคนดีและทุกคนไม่มีเหตุให้ต้องบาดหมางต่อกันเมื่อคนหนึ่งคนใดได้รับคัดเลือกที่เหลือก็สามารถทำงานเป็นผู้ช่วยกันได้ดังที่อดีตจุฬาราชมนตรีท่านอาศิษย์พิทักษ์กุมพลปฏิบัติให้เห็นเป็นแบบอย่างมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ขณะที่มุสลิมส่วนใหญ่ในประเทศไทยอาศัยอยู่ในภาคใต้แล้วก็ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนราธิวาสสงขลายะลาแล้วก็สตูลล้วนเป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์แล้วก็อัตลักษณ์ที่แตกต่างกันไปจึงมีความตั้งใจว่าหากมีโอกาสได้ทำงานจะร่วมมือกับทุกฝ่ายแก้ปัญหาอย่างจริงจังในพื้นที่ชายแดนใต้เท่าที่จะสามารถทำได้ค่ะ
จริงๆก็คือมันมีความหนักใจ ที่ เส้นทางไปสู่ตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ ผมไม่คุ้นเคย นะครับเพราะชีวิตผมเนี่ยไม่เคยลงแข่งขัน เพื่อจะเอาตำแหน่งอะไรกับใครมาก่อน นะครับพอลงเนี่ยก็กลายเป็นตำแหน่งใหญ่โตระดับประมุขทางศาสนาของประเทศเลย ก็ต้องเจอแรงเสียดทานแต่ขณะเดียวกัน ความเลวร้ายต่างๆหรือ สิ่งที่มันบั่นทอนนะครับความดีงามในสังคมเนี่ยยิ่งมีมากขึ้นเนี่ย ผมคิดว่า เราจะกลับไปคือทุกคนจะต้องกลับไปสู่พระเจ้า และพระเจ้าก็จะทรงถามว่าท่านทำอะไรในชีวิตที่ท่านอยู่เนี่ยหากจะมาหาความสุขความสบายส่วนตัว มันก็ไม่ใช่เป้าหมายของชีวิต นะฮะดังนั้นก็จะ ท่ามกลางความหนักใจก็ต้อง ก็มีความมุ่งมั่นแหละว่าถ้าอย่างนั้น เรา เราเดินหน้า นะครับเมื่อเดินหน้าแล้วเนี่ย ผลจะเป็นอย่างไรก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า นะครับถ้าได้ก็ทำให้เต็มที่ หากไม่ได้ก็แสดงว่าพระองค์ยังจะทรงให้เราทำงานอย่างอื่นในสถานะอื่น ต่อไปแต่ว่าที่ต้องหยุดไม่ได้ที่จะหยุดไม่ได้ก็คือ การทำสิ่งที่ดีให้กับสังคม
สำหรับประวัติของดร.วิสุทธิ์ บิลลาเตะจบปริญญาตรีสาขาภาษาอาหรับมหาวิทยาลัยอันอัตฮัดประเทศอียิปต์ปริญญาโทสาขาภาษาอาหรับมหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติประเทศมาเลเซียและปริญญาเอกสาขาวัฒนธรรมศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณนอกจากนี้ค่ะยังเป็นอิหม่ามมัสยิดบานเนื้อจังหวัดสงขลาหัวหน้าฝ่ายวิชาการและกิจการต่างประเทศกกอ.สงขลาอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยทักษิณและมหาวิทยาลัยฟาตอนีผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนกัญญาณชนะรังสรรค์มูลนิธิประธานฝ่ายวิชาการการศึกษาและการบริหารกองทุนวากัฟคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีภาคใต้ส่วนขั้นตอนการสรรหาจุฬาราชมนตรีค่ะหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำหนดวันเวลาแล้วก็สถานที่ในการเลือกจุฬาราชมนตรีแล้วเนี่ยคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศ 40 จังหวัด 816 คนจะเข้าร่วมการสรรหาโดยกระบวนการจะเริ่มได้ก็ต้องมีกรรมการมาประชุมไม่น้อยว่า2 ใน 3 ของจำนวนทั้งแมตแล้วก็จะมีการลงคะแนนโดยทางลับค่ะ
ทางนี้ค่ะผู้ที่จะถูกเสนอชื่อเป็นจุฬาราชมนตรีก็ต้องมีผู้รับรองอย่างน้อย20 คนหากมีผู้ถูกเสนอเพียงคนเดียวก็จะได้ดำรงตำแหน่งทันทีนะคะแต่หากมีผู้ถูกเสนอชื่อเกิน3ชื่อนะก็ให้ประธานการประชุมจับฉลากเลือกแล้วลงคะแนนลับเพื่อให้เลือกผู้ชิงตำแหน่งเพียง3ชื่อและที่ประชุมก็จะลงคะแนนลับเพื่อเลือกจุฬาราชมนตรีจาก3รายชื่อและผู้ที่ได้รับคะแนนมากที่สุดค่ะก็จะได้ดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีแต่ว่าพันพือมารื้อนะคะขณะนี้เนี่ยก็มีรายชื่อแคนดิเดตเข้ารับการสรรหาเป็นจุฬาราชมนตรีจำนวน3คนก็คือ 1. นายอรุณบุญชมประธานกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร 2. นายประสานศรีเจริญผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีแล้วก็ 3 ค่ะดร.วิสุทธิ์ บิลลาเตะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยทางนี้เนี่ยการเลือกจุฬาราชมนตรีค่ะจะมีขึ้นในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะคะเวลา 8 นาฬิกาที่อาคารหอประชุมศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติกรมการปกครองเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ
ก็ต้องรอติดตามวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะคะกับการเลือกจุฬาราชมนตรีคนใหม่ต้องยอมรับว่าการเลือกจุฬาราชมนตรีเนี่ยไม่ใช่การแต่งตั้งแต่มาจากการคัดเลือกของคณะกรรมการกลางอิสลามประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดที่จะมารวมกันเลือกตั้งแต่ว่าต้องไม่น้อยว่า2
ค่ะ ใช่
ใน 3 ก็ต้องมารอแลผลกันหลังจากทราบผลในวันที่ 22 เนี่ยก็จะมีการนำรายชื่อขึ้นโปรดเกล้า
ประกาศเลยใช่ไหมคะ
ใช่นะคะก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ค่ะ